งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลายไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์เคยอยู่ร่วมกันสายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อนสะท้อนสถานดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัยจะมีใครคอยคิดห่วงกัน เคยเอื้ออาทรจากจรด้วยความโศกสันฝากใจสัมพันธ์คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรีชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือน อย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์ เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมา